สบายดีนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นสุรประทานไฟน้ำตาลนะพี่น้องเนาะอ่าึ่งเป็นสุรประทานที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ตลอดปีนะพี่น้องเนาะอ่ะาไฟน้ำตาลครับเราฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะจะเห็นอ่าเด็กน้อยเนาะมาอาบน้ำนะพี่น้องเนาะจะเห็นเด็กน้อยมาอาบน้ำจะเห็นวิถีชีวิตของอ่าซองฝากฟังนะพี่น้องเนาะอ่าซองฝากฟังค้อง กระเล็กหน่อยมันลอยน้ำมากกระโดดน้ำนะพี่น้องเนาะนี่คือ,อความอ,าอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องเนาะความโหดงามของายน้ำตาลายน้ำตาลนี่จะเป็นไายรอเลี้ยงเมืองเพียงเนาะที่ว่าทางเมืองเพียงนี้มีเขาเต็มผ้ามีปลาเต็มเหล่าในกระยอนไฟน้ฟนำตาลนี่แหละพี่น้องเนาะจะเป็นจะมีเขื่อนน้ำตาลนะพี่น้องเนาะที่ว่าเย้าเหยียดจากพูนเลยพี่น้องเนาะแล้วกนะ็แต่ละ,ะบอนก็จะมีประตูน้ำเขา เรือระบายหนามเขาสู่ถงนาท่านพี่น้องเนาะจีกันเนาะอ่าสบ,บายดีเอฟซี FC พระเดศประคุณทานที่ติดตามรายการของพวกเขาทั้งสองไอน้องท่านพี่นอนะ้องเนาะอ่มามาวันนี้ก็ยังอยู่กับบ่าวกี้แก้วเล่าเนือบบ้อคนเก่าเจ้าเดิมนอนหลกักกะสักจิกชาแนลมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อนี่สีพาพระเดชพระคุณทานเนาะมาส้มห่านเขาจีที่แสบที่สุดในเมืองเสยบุรีเนาะท่านเขาจีอนันนี้ซื้ออาจจะมั่วมวนแต่ว่าเขาจีนี่แสบละพี่น้องเนาะซื้อว่าห่านเขาจีนางบัวคําบุญศรีเนาะย่บบานน้ำเฮียบานน้ำเฮียแต่ว่ารสชาติของเขาจีบ่เฮียนะพี่น้องเนาะ ข้าวจีเนี่ยก็คือขนมปังเนาะเป็นภาษาไทยเผนเนว่าขนมปังเราเป็น้องเนาะเดี๋ยวรสชาติทีเป็นจังไรสือไปตอนแฮปปี้นิวเจอร์ก่อนนะพี่น้องเนาะโอเคห้านี่ก็เป็นอ้านประจำเนาะคือตอนหนึ่งสกิฟกะแลนรถเนาะกะมาเป็นค้าประจำของเพิ่นเนาะเพิ่นจะมีเตาเผาข้าวจีข้างในเนาะแล้วก็มีสูตรเด็ดของเพิ่นเนาะมื้อนี้เฮากับซีมา อุปถัมภ์สี่ซอยน้าพี่น้องเนาะหานเขาจีบานน้ำเฮียเนาะแต่รสชาติของเขาจีบอกคือซื้อน้ำเด้อพี่น้องเดอ้อน้ำเฮียไม่เข้ามาเป็นไม่เฮียไม่ยั้งเลยน้าพี่น้องเนาะน้ำไหลผ่านพังกว่บาบานน้ำเฮียน้าพี่นอนะ้องเนาะห่านี่กตั้งอยู่ถนนเอศี C น้าพี่นอนะ้องเนาะประมาณ30กิโลก่อนหอดสซนยบุรีน้าพี่น้องเนาะเป็นสถานที่เช็คอินแวะซื้อ คองตอนคองฝากไปตอนลูกตอนเมียได้ยังได้ไอ้ออก๋ยจีเต้เขาเออก๋วยจีปาเต้ก๋วจีปาเต้เนาะภาษาอังกฤษก็คือขนมเออภาษาไทยก็คือขนมปังฝรั่งเศสนะพี่น้องเนาะนอ่ไอ้อันนี้แม่นอาหารสันดีของคนฝรั่งเลยแคบานเนะกับยิ่งดีมีหมูยออ่องหมูหยองมีอันน่ะเยอะอ,อันเนี้ยอันนั้นย่อย่ออแล้วก็ผักผักหอมมะแตงหอ,งอมปลอมแล้วนะ้กนำก็จะน้ำซัดเอาไปใส่ทู่บ้านกินหารเชากนใส่น้ำเนาะ ด <Okay. S 2> ตอนสองคตอนงคตอนเมียไหนวะเมียกับลูกได้กินกันไหนกินกันะนะผู้นึงก่กินที่สำหรับซักจิกแมนสิเอาขอ้าวจีเอาข้าวจีอ่าสีข้าวจีเป็นทงเลยจะเอาได้เอาข,ออาข,ออาขอ้าวจีซื้อๆเอาซาอัพันต์ผู้ใดได้มาซีญบุรีกับบอผ่านนาทีว่าซีมา สื่อเข้าจีฮานนี่หรือว่าท่านใดอยากสื่อเนาะพี่น้องเนาะมันจะมีรถเลยล่วงพะบางเอ็ซี่าศร้าเมืองเลยเนาะสามารถาติดต่อไปที่เบอร์วัดแอดนาะพี่น้องเนะาะบวก 20, แปดหกสองศูนย์หลักตามด้วย0 2 0ย์สองศู 88, นย์แปดองศูนย์ห้าหกสเจาแพี่น้องเนาะเบอร์วัดแอดเพิ่นเนะาะเพราะว่ามันจะมีรถเมืองเลยเพิ่นมาจอดสื่อเข้าจีอยู่นี่ทุกมือเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสามารถสั่งกับรหลดฝากไปกับรหลดเมืองเลยแล้วก็ไปรอรับอยู่เมืองเลยแล้วพี่น้องเนาะผู้ใดที่ว่าอยากซิมเนาะก็สามารถที่ขอบใจเดอ้เอเดี๋ยวให้พี่น้อง <c oughs> มือนีบเดมาในน้ำซูเฟอร์รดหนาองบเดมาในน้ำไก่นอกาอเพิ่นกันยั่งแค้มให้คือเก่าขอบใจเดอ้เอขอบใจหลายห้โใไ้มันเดอ้เอห้เป็นข้าวจีซาข้าวจีลื้อเดอ้อเหลืองลื้อในพัตพี่ สมุนตาสื่อใดขายมา้งนาะพี่น้องเนาะยังสี่แหละสนับสนุนกันเท่ากับแนะนำยังสี่เนาะรถอาณาในในช่วงหนึ่งนี่สักที่กขะ,ะขับรถเนาะพี่น้องเนาะขับรถเพราะว่าบ่มีงานเห็ดกะเห็ดไป็ดทุกอย่างเนาะและ้วก็พาคนโดยสารมาจอดมองนี่นาะพี่น้องเนาะเพิ่นเมารถเมาล่างกับพามาจอดมองนี่เพื่อให้เพิ่นกะเ,เห็นว่าเฮานี่กะเป็นลูกค้าประจำเพิ่นเนาะถึงว่าเฮาสิบ่ได้เอาคนมาซื้อแต่ว่าเฮาก็ยังมาแวะเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ผมดอยากินก็่ยาลืมกันเลยกันเนาะหรือว่าอินบอกมหาสักจึกก็ได้เนาะสีบอกให้อน,หนาโซเฟอร์รดเมืองเลยเนาะมันมาหับอยู่นี้แล้วก็ฝากไปให้พี่น้องเด้อผ้ได้อยากกินข้าวจีน้ำเฮียตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบานแล้วพี่น้องเอ้ยภารกิจทองเบาวสักจึกกับเบาขี้แก้วเล่าเนื้อเนาะแมนบอรประสบความสำเร็จเนาะนอจากว่าน้ำกอมทางนะพี่น้องเนาะ กจะโหดีว่ามวกเอาตั้งใจอยากไปแต่ว่ามันไปบ่ได้น้องยอมความความเป็นจริงคือว่าโอกาสนน้ม่หม้อสมเดี๋ยวสนาโอกาสในคขังต่อไปนะพี่น้องเนาะขอเีินแลว เช่งสีทาสางสีทาสางอ้าวไม่ยังคือเฮี้สนสักจิ๊กส่วนนี้ก็เปิดน,นิดนงปปึงเนาะเพราะว่าอ่ากำลังปรับปรุงเนาะปรับปรุงห้องน้ำปรับปรุงข้องระบายน้ำเราพี่น้องเนาะส่วนอ่าเนื่องจากว่าเอพซีทานได้ยากมากอะพวกเราพร้อมเปิดบาน ตอนหับเนาะเคยก็บอกว่า,าอย่าเฝ,ฝ้าท่าเาาาื่อในเรื่องปกติมันก็บเออเออเป็นหลักท่าซีใหม่พี่น,อน้องเนาะเป็นหลักท่าซีใหม่อ้าบวันนี้จะเซตออกเด้อน,นี่เออมมอยู่ัดมือเลยับม,มือเขาก็บอกว่าอย่าเฝ้าท่าเืา่อเนาะอัน,นห้องอันสักโขคนติดต่างเลยติด สาวคู่พ่นท่าซีไปอยู่น้ำป่าพนอนะอป่าไปเ,เหมิมเติบโอ้โหจนแหลวนี่ละมาส่งเมื่อกี้นี้นเปเลาะซันเฮอเราลุา้งป่ามาส่งน้ำมาสูตเต็มาสภาพซีท่าสั <c oughs> น้ำนมก็อยู่ในตู้เย็นเนาะเฮ้ <c oughs> hey. นี่คือเดินบานสวนสักจึกเนาะสักจึกอยากสร้างบานดินใช่เนาะความฝันก็คืออยากเห็ดบานดินเนาะเป็นอ่าหมองพักโฮมสเตย์น้อพี่น้องเนาะเวลาเอฟซีหรือว่าเวลานักท่องเที่ยวมาเชียงบุรีอยากมาพักบานดินกับมาพักมองนี่เนาะอันนี้เป็นความฝันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อยากเห็ดอ่ามิวเซียมกาแฟเนาะจักรังอยู่มองนี่นาะพี่น้องเนาะมิวเซียมกาแฟแล้วก็อ่าให้ผู้คนโหถึง ประวัติของกาแฟเล่าเนาะว่ามีจักสดิษฐ์เนาะพี่น้องเนาะเนาะอย่าเข็ดหานกาแฟนะพี่น้องเนาะมิวเซียมอยู่นี้เนาะมันมีมันมีทื่นมีฮอนเนาะในอนาคตเพราะว่าเป็นพื้นที่สูงเนาะ ห้องมิวเซียมสำหรับดื่มกาแฟเนาะแล้วก็มาพักผ่อนโฮมสเตย์บานดินเนาะนี่คือความฝันส่วนหม่องน้องป่านี้เนาะสักจึกอยากเห็ดเป็นสะลินน้ำสำหรับเด็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะบลึกบลึกปันใดเนาะอาจจะเพียงเข่าสำหรับให้เด็กหน่อยได้เอนจอยกับสะลินน,น้ำเนาะพี่น้องเนาะส่วนพ่อแม่ก็เอนจอยกับ,ก,บก,การกิน กาแฟอลไรกับการชมมิวเซียมอ่านดินของสักจึกเนาะมิวเซียมกาแฟนี่คือความฝันพี่น้องเอ้เนาะมาเล่าสู่กันฟังมองนีววิวดีนะเนาะอากาศกัสุดแรกกอากาศก็เย็นดีเนาะตอนขำๆแรงๆพวกเราสองคนตัดสินใจปรับปรุงเพื่อนกันยอนว่า,อ,าอยากให้ทุกทานได้มาหักทานได้ได้มากยังเอาสิเปิดเป็น โฮมสเตย์นหน่อยเนาะสำหรับครอบครัวเฮาท่านใดมาผักมาพรเนาะมีโอกาสมาเ่าสำหรับคลิปนี้เนาะกสิคอจบลงเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจหลายที่ทานที่ตามได้ตนจนจบเนาะการเดินทางเมื่อนี้ถือว่าบอบประสบพลนสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าน้ำถ่วมบนทางเนาะพี่น้องเนาะเขาไปต่อกลลำบากมีความเสี่ยงหลาย ฉะนั้นวกเขาจึงคอจบภารกิจเนาะเอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอโตไปเมียนเฮือนซอยอคุณเมียเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อขออวยพรอวยใจแดทุกท่านจงมีความสุขในการหับส้มคลิปวิดีโอ,อขอความสุขสุขดีจงเกิดแก่มิตรรายการทุกทท่านสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า Sabaidee Satu